สวัสดีค่ะทุกคน เจ๊ไฝมาแล้ว วันนี้ไม่เล่าไม่ได้จริงๆค่ะ บอกเลยไฟลุกสวยเผ็ด จนเจ๊ต้องเปิดพัดลมเบอร์ 10 เลยค่ะ ก่อนอื่นเจ๊จะบอกว่าลุคนี้ของน้องออมเนี่ย แม่ๆเรียกกันว่าลุคผ่านพรบพระราชบัญญัติความสวย ความเผ็ด confirm โดยหลิงหลิงคองนะคะ คุณขาคือพอเจ๊เห็นน้องออมในลุคนี้นะคะทำให้เจ๊นึกถึงลีลู หญิงสาวจากโลกอนาคต สวย ดุดัน แข็งแกร่ง แถมต้องปกป้องโลกอีก แต่ของเราคือ OrmKornnaphat ที่ต้องปกป้องหัวใจแฟนคลับ และปกป้องหัวใจคนสำคัญอย่างหลิงหลิงคอง แม่แม่จ๋าตอนนี้หญิงสาวจากโลกอนาคตคนนี้กำลังต้องการความช่วยเหลือนะคะ อย่าช้า อย่ารอ รีบไปกดไลค์กดแชร์ ส่งพลังบวกให้น้องออมใน IG กันค่ะ เจ๊บอกเลย กดไลค์รอบนี้ไม่ธรรมดานะคะ เพราะเจ๊จะภาวนาให้คนที่กดไลค์ได้ความสุขได้แฟนเหมือนหลิงหลิงคองทันที คู่รักซีรีส์ Only You เขาบอกเป็นคู่จิ้นจักรวาล เมื่อวานคลิปชวนกันไปทะเลทำโซเชียลเดือดมาก ใครยังไม่ได้ดูบ้างคะ สารภาพกับเจ๊มาเลย รีบไปหาดูกันนะคะ ส่วนเจ๊ดูแล้วดูอีก ดูจนตาแฉะก็ยังไม่เลิกฟิน แต่เรื่องสาวฮ่องกงเนี่ยจะยังไงดีคะคุณออม ลูก งานนี้ 3 วัน 2 คืน แม่ขอร้อง ไม่สวมวิญญาณสิงนักบิดนะคะ บิดไม่ได้นะคะลูก เจเจไปหาสาวฮ่องกง จะมาวีนทีหลังไม่ได้นะคะ ช่วงนี้เฮียยิ่งสายตาแพรวๆยิ่งขวาทะเลดาวซะอีก แค่ทะเลเองลูก ไปเถอะ ไปพักผ่อนให้มีความสุข ไปให้แฟนคลับอย่างเจ๊ชุ่มชื้นหัวใจ หนูพูดเองนะคะ ว่าอยากไปทะเลถ้าเบี้ยว งานนี้โดนเจเจจับตีก้นแน่ๆ แม่แม่ไม่ช่วยนะคะลูก คู่นี้น่ารักจริงอะไรจริงคะคุณ จากซีรีส์ Only You สู่ชีวิตจริง มันมีเคมีที่หวานจนเรารู้สึกว่า เอ๊ะ หรือจะจริง เจ๊บอกเลยนะคะ ถ้าทะเล 3 วัน 2 คืนเกิดขึ้นจริง เจ๊จะจองเรือแพพายตามไปส่องดูค่ะ เพราะนี่ไม่ใช่ทริปธรรมดา แต่เป็นทริปประวัติศาสตร์ของหลิงออม ดังนั้น แม่แม่อย่ามัวเขินกันอยู่นะคะ รีบไปกดไลค์กดแชร์ IG น้องออมกันด้วยนะคะ แล้วก็รอเตรียมพิสูจน์ว่าเดือน 11 นี้ 3 วัน 2 คืน มันจะเป็นคำพูดขำๆหรือจะกลายเป็นความจริงที่ทำน้ำทะเลทั้งทะเลหวานไปเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ